สวัสดียามมื้อเช้าครับ เก็บภาพบรรยากาศ ย่างไปทำงานมาฝากพี่น้อง ทีมงาน ไปเฮ็ดหยังลูกพี่มื้อนี้
โอ้ย
ไปกินของหวาน
มีของหวาน
กินของหวานมื้อนี้
ออกกำลัง
ออกกำลังยกตัวนอนครับผมยกตัวนอน เออ เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าเจ็ดโมง ลามอสโลโม ฝากครับ นี่
ทำไมไม่ทำ
ยกตัวนอนตัวนี้
รอทำกลับมาบ่
หนักครับมื้อนี้ มียามหนักยามเบาธรรมดา อู้นอยู่ข้างล่างย่างไปประมาณกิโลหนึ่ง อันทั้งนั้นนั่น ปาเลสไตน์ครับ พูนทั้งเขาเขตปาเลสไตน์ เขตเวสต์แบงก์นั่นบ่ เออเขตเวสต์แบงก์ทั้งภูเขาโล้นๆ
ตรงกลางเนี่ย
เออ
เล็กน้อยๆนะ
เขตเวสต์แบงก์นั่น
โอ้โหแบบ ปาเลสไตน์
เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากครับตึกร้างบ้านช่องเขาเจ้า รามอสโลโม
โอ้
อิสราเอลครับ หนาวอากาศหนาว เพิ่นว่ามื้ออื่นฝนสิตก เอาไว้ส่ำนี้ล่ะนี่น่ะ ขี้ฟ้าเริ่มก่อตัวแล้วเพิ่นว่ามื้อวันที่ยี่สิบห้าฝนสิตก เป็นจั่งใดรอชม ขอบคุณที่ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ